มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งเป็นตระกูลเก่าแก่ ตระกูลนี้ได้ดำเนินธุรกิจในการทำโรงสีมาอย่างยาวนาน จนทำให้ฐานะทางบ้านร่ำรวย โดดเด่นขึ้นมาในหมู่บ้านแห่งนี้ คนที่เป็นต้นกำเนิดในการจัดตั้งโรงสีนี้ก็คือคุณปู่ศรีและคุณย่าเรไร ทั้งสองได้ก่อร่างสร้างตัวด้วยความขยันขันแข็ง จากคนที่มีเพียงเสื่อผืนหมอนใบ ด้วยความภาคเพียรอุตสาหะ จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ คุณปู่ศรีกับคุณย่าเรไรนั้น ได้มีลูกเต้าหลายคน ซึ่งแต่ละคนก็ได้ออกไปแต่งงานออกเรือน แต่ก็มีบางคนที่ยังอาศัยอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน หลังจากที่ลูกเต้าได้แต่งงานแต่งการ ก็ได้ให้กำเนิดหลานๆอีกหลายคน ถึงแม้ว่าจะมีหลานหลายคน แต่ก็มีหลานอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นหลานชายคนแรก เขามีชื่อว่ามานพ ซึ่งเป็นหลานชายคนพิเศษ ที่ปู่ศรีกับย่าเรไร ได้ฝากความหวังเอาไว้ทั้งหมดกับหลานชายคนนี้ พ่อแม่ของมานพนั้นได้ไปค้าขายอยู่ที่ต่างเมือง จึงได้ฝากให้ปู่ศรีกับย่าเรไร ช่วยเลี้ยงดู เจ้ามานพตั้งแต่ยังเด็ก มานพนั้นเป็นเด็กร่าเริง นิสัยดี ว่านอนสอนง่าย คุณปู่ศรีมักจะพามานพไปที่โรงสีบ่อยๆ พยายามพาเขาไปดูส่วนต่างๆภายในโรงสี และบอกกับหลานชายว่า นี่คือโรงสีข้าว มันเป็นความภาคภูมิใจของปู่มากเลย หลานรู้ไหม ถ้าหลานโตขึ้น หลานต้องมารับช่วงสืบทอดโรงสีนี้ให้ปู่นะ ผมไม่ชอบโรงสีเท่าไหร่เลย ผมอยากไปทำอย่างอื่นมากกว่าฮะปู่ ถ้าไม่ชอบโรงสี แล้วหลานอยากไปทำอะไรล่ะ ผมอยากไปท่องโลกกว้าง มันคงมีอะไรให้ดูมากกว่าในโรงสีนี้ เมื่อพูดจบ มานพก็วิ่งออกไปจากโรงสี เขารีบวิ่งไปหากลุ่มเด็กๆ ภายในหมู่บ้าน แล้วก็ไปเล่นกันอย่างสนุกสนานตามประสาเด็กชาย ปู่ศรีนำเรื่องนี้ไปเล่าให้ย่าเรไรฟัง มานพหลานของเรา ดูท่าแล้วคงไม่ชอบทำงานโรงสีสักเท่าไหร่ อย่าคิดว่าอย่างไรล่ะ ฉันว่าตอนนี้มานพยังเด็กอยู่นะ อยากเล่นสนุก ปู่ก็อย่าไปบังคับเด็กๆมันเลย เดี๋ยวโตขึ้นก็คงคิดได้เองนั่นแหละ ปู่ศรีเห็นด้วยกับคำพูดของย่าเรไร เขาคิดว่าตอนนี้มานพยังเด็ก คงต้องปล่อยไปสักพัก ให้โตขึ้นอีกหน่อย ต่อไปหลานชายคนนี้คงจะคิดได้เอง ว่างานโรงสีนั้นสำคัญต่อตระกูลมากแค่ไหน วันเวลาผ่านไป มานพได้เติบโตขึ้นมาเป็นชายหนุ่มรูปหล่อ มีความเฉลียวฉลาด กิริยามารยาทเพียบพร้อม อีกทั้งยังมีน้ำใจไมตรีต่อคนรอบข้าง ปู่ศรีและย่าเรไร เฝ้ามองหลานชายคนแรกเติบโตขึ้นมา พร้อมกับความหวังที่ว่า มานพนี่แหละ จะต้องได้เป็นคนที่สืบทอดตระกูล และดูแลกิจการต่อไปในภายภาคหน้า ส่วนหลานคนอื่นๆนั้น จะไปทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ความพอใจ หากแต่ว่าโรงสีอันเป็นความภาคภูมิใจของปู่นั้น จะต้องมาเป็นของมานพคนเดียวที่ได้รับสืบทอดต่อไป มานพนับวันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าปู่ศรีจะสรรหางานต่างๆภายในโรงสีมาให้เขาทำ แต่ดูเหมือนว่าหลานชายคนนี้กลับไม่สนใจเลย ในเช้าวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ปู่ศรีได้เดินมาหามานพแล้วก็บอกกับหลานว่า วันนี้ปู่อยากให้หลานไปดูแลงานที่โรงสีน่ะ จะได้เรียนรู้งานไปด้วย ได้ครับปู่ เดี๋ยวผมจะรีบไปตอนช่วงสายๆครับ มานพนั้นไม่ได้ปฏิเสธคำร้องขอจากปู่หรือย่า เขาพร้อมที่จะทำงานให้เสมอ ในวันนั้นเขาได้เดินไปที่โรงสี และได้ดูแลกิจการงานทุกอย่างได้อย่างเรียบร้อย เมื่อปู่ศรีไปถึงก็ตรวจสอบดูว่า มานพดูแลงานทั้งหมดเป็นอย่างไร ก็ปรากฏว่าหลานชายคนนี้สามารถทำงานได้อย่างไม่มีที่ติ ทำให้ปู่ศรีนั้นพึงพอใจมาก จนได้พูดกับย่าเรไรว่า เจ้ามานพหลานชายของเรา ดูแล้วถ้าจะมีแววที่จะบริหารกิจการได้ดีต่อไปแน่ๆ ฉันไปตรวจดูงานที่โรงสี มานพทำงานได้ไม่มีที่ติจริงๆ ถ้าเป็นเช่นนี้ก็ดีนะปู่ พวกเราจะได้มอบโรงสีให้มานพนี่แหละ ได้จัดการดูแลต่อไป แต่สำหรับมานพนั้น ด้วยความที่เขาเป็นคนเฉลียวฉลาด งานในโรงสีนั้นไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขา แต่ครั้นพอที่จะมีเวลาว่าง มานพก็มักจะไปที่วัดในหมู่บ้าน เขามักจะเข้าไปฝึกนั่งสมาธิเพื่อค้นหาความสงบ และคำตอบบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจของตนเอง เขาไม่ได้มีจิตใจฝักใฝ่ในการทำธุรกิจโรงสีสักเท่าไหร่ เขาชอบค้นหาเรื่องลึกลับในจิตวิญญาณมากกว่า มีอยู่หลายครั้งที่ปู่ศรีจะต้องให้คนมาตามตัวมานพที่วัด เพราะเรียกให้ไปช่วยงาน เมื่อรู้ว่ามานพมานั่งสมาธิที่วัดบ่อยๆ ปู่ศรีก็ได้ถามหลานขึ้นว่า มานพ ทำไมหลานถึงชอบไปนั่งสมาธิที่วัดนักเหรอ ที่นั่นมันมีอะไรดีนัก ผมอยากให้จิตใจสงบล่ะครับ คุณปู่ นั่งสมาธิแล้วสงบ มันจะหาเงินได้อย่างไร สู้มาทำงานที่โรงสีดีกว่า รับรองได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ผมไปทำงานที่โรงสีให้ปู่ได้อยู่แล้วครับ แต่ใจจริงผมเองก็อยากมีเส้นทางชีวิตของตัวเอง ปู่ศรีได้ยินดังนั้นก็แอบรู้สึกหวั่นใจลึกๆ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปหนอ หากหลานชายคนนี้ไม่ยอมรับสืบทอดกิจการโรงสีที่มีอยู่ แต่เขาคิดว่าเมื่อถึงเวลา มานพคงต้องยอมรับทำหน้าที่ดูแลกิจการโรงสีต่อไป วันเวลาผ่านไป ถึงแม้ว่ามานพนั้นจะไปช่วยงานที่โรงสีอยู่เป็นประจำ ฝีไม้ลายมือในการบริหารงานของเขาจัดได้ว่ายอดเยี่ยม หากเทียบกับอายุในขณะนี้ มานพสามารถสร้างกำไรเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาได้ จนทำให้ปูสีกับย่าเรไรภาคภูมิใจกับความสามารถของหลานคนนี้ แต่นับวันมานพจิตใจของเขาไม่ได้เข้าไปยึดติดกับเงินทองที่หามาได้ ชายหนุ่มอย่างเขากลับเข้าวัดฝึกสมาธิเป็นประจำ และทุกครั้งที่มีโอกาส จนบางครั้งก็ถึงกับนอนค้างที่วัด สามวันสามคืน ไม่ยอมกลับบ้าน เดือดร้อนทำให้ปู่ศรีต้องส่งคนมาตามบ่อยๆ จนวันหนึ่ง ปู่ศรีได้ปรึกษาย่าเรไรว่า ฉันว่าเจ้ามานพหลานของเรานั้น ดูๆแล้วน่าจะหมกมุ่นกับการนั่งสมาธิเกินไปนะ ถ้าเป็นแบบนี้ กลัวว่ามันจะออกบวชนะสิ เออ นั่นน่ะสิปู่ ฉันเองก็กลุ้มใจเหมือนกัน วันๆมีแต่เข้าวัดนั่งสมาธิ คืนเป็นแบบนี้ จะสืบทอดกิจการโรงสีไม่ได้แน่ๆ ปู่ศรีนั่งเงียบครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเขาก็นึกอะไรออกบางอย่าง ฉันนึกออกแล้ว ถ้าเป็นวิธีนี้น่าจะได้ผลแน่เลย วิธีอะไรเหรอปู่ พวกเราก็หาผู้หญิงสักคน มาให้เป็นเมียมานพไง ดูท่าแล้ว ถ้าหลานชายของเรามันได้แต่งงานกับผู้หญิงสักคน ก็คงจะเลิกไปวัดไปวา พอมีครอบครัวก็จะได้ตั้งใจทำมาหากิน เออ วิธีนี้ฉันเห็นด้วยนะปู่ งั้นพวกเราไปหาผู้หญิงดีๆสักคน มาให้มานพมันเถอะ ทั้งสองไม่ปล่อยเวลาให้รอช้า พวกเขารีบไปเสาะหาหญิงสาวดีๆ ตามเมืองต่างๆ เพื่อจะได้เจอหญิงที่เหมาะสมกับมานพ จนในที่สุด ปู่ศรีกับย่าเรไรก็พบหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกสาวของเฒ่าแก่โรงสีของเมืองที่ห่างออกไปไม่ไกลนัก ทั้งปู่และย่าเห็นว่าหญิงสาวคนนี้เหมาะสมมาก พวกเขาจึงได้จัดเตรียมวันเวลา เพื่อจะแนะนำให้มานพได้รู้จักกับหญิงสาวคนนี้ ในช่วงสายของวันหนึ่ง ในขณะที่มานพกำลังจะออกไปที่วัด ปู่ศรีก็ได้เดินเข้ามา แล้วก็บอกว่า มานพ วันนี้หลานอย่าเพิ่งออกไปที่วัดเลยจะได้ไหม เพราะว่าจะมีแขกคนสำคัญเดินทางมาหา ปู่ต้องการให้หลานได้ทำความรู้จักกับแขกคนนี้เอาไว้ มานพครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง แขกคนสำคัญของปู่คือใครกันหนอ แต่ไม่เป็นไร เมื่อปู่บอกว่าคนสำคัญ เขาก็สามารถรอเพื่อรับแขกคนสำคัญนี้ได้ ได้ครับปู่ งั้นวันนี้ ผมจะยังไม่ออกไปวัดครับ จะรอพบแขกคนสำคัญของปู่ก่อน หลังจากที่รอได้ไม่นาน มานพก็ได้ยินเสียงคนเดินมาที่หน้าบ้าน พร้อมกับเสียงทักทายเชื้อเชิญกัน เขาจึงรู้แล้วว่าตอนนี้แขกคนสำคัญได้เดินทางมาถึงแล้ว ชายหนุ่มจึงรีบวิ่งไปที่ห้องรับแขก แล้วนั่งรอด้วยความสำรวม สักครู่ต่อมาก็มีปู่ศรีกับย่าเรไรได้เดินนำหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาในห้องรับแขก หญิงสาวคนนี้มีหน้าตาอวบอิ่ม ร่างกายอ้วนท้วน ถักผมเปีย แต่งหน้าแต่งตาสีสันจัดจ้าน ในมือถือถุงขนมของกินมาด้วย เมื่อทุกคนนั่งลงเรียบร้อยแล้ว หญิงสาวอ้วนคนนี้ก็ยังหยิบขนมในถุงกินอย่างเอร็ดอร่อย โดยไม่สนใจที่จะยกมือไหว้ทักทายใคร จนในที่สุดปู่ศรีก็ได้เอ่ยขึ้นว่า มานพ ปู่ขอแนะนำให้หลานรู้จักกับอ้อยใจ เธอเป็นลูกสาวเฒ่าแก่โรงสีของเมืองข้างๆเรานี่เอง วันนี้อ้อยใจได้เดินทางมาเยี่ยมบ้านของเรา มานพเห็นดังนั้นก็รู้สึกแปลกใจ ทำไมนะ ปู่ถึงต้องมาแนะนำให้เขารู้จักกับหญิงอ้วนคนนี้ด้วย หรือว่าจะเป็นเพราะว่าเพื่อทำธุรกิจโรงสีด้วยกัน เขาจึงได้พูดขึ้นว่า สวัสดีครับ คุณอ้อยใจ ผมชื่อมานพ ยินดีที่ได้รู้จักครับ อ้อยใจนั้นเมื่อได้ยินเสียงคำทักทาย ค่อยวางมือจากขนม แล้วหันมองมาที่มานพ เธอรู้สึกว่าช่างเป็นหนุ่มที่หล่อน่ารักอะไรเช่นนี้ อ้อยใจจึงฉีกยิ้มกว้าง แล้วก็พูดขึ้นว่า สวัสดีค่ะ ฉันชื่ออ้อยใจ ยินดีมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นเจ้าสาวของคุณ มานพได้ยินดังนั้นก็ถึงกับผงะ นี่มันอะไรกัน ทำไมอยู่ๆผู้หญิงคนนี้ถึงจะมาเป็นเจ้าสาวของเขา ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย ชายหนุ่มจึงได้พูดขึ้นว่า เดี๋ยวก่อนครับ ใจเย็นๆ นี่มันเรื่องอะไรกันเหรอครับ ที่คุณจะมาเป็นเจ้าสาวของผม มันหมายความว่ายังไงเหรอครับ คุณปู่คุณย่า ปู่กับย่าคิดแล้ว ว่าอ้อยใจนั้นเหมาะสมที่จะเป็นเจ้าสาวของหลาน ถ้าหลานแต่งงานกับอ้อยใจ จะได้มีคนช่วยดูแลกิจการโรงสีของเราไงล่ะ ใช่ใช่ อ้อยใจนั้นมีพร้อมทุกอย่าง ทั้งรูปร่างฐานะทางบ้าน ถ้าหลานได้แต่งงานด้วย ก็จะทำให้ฐานะของเรามั่นคงขึ้น มานพถึงกับอ้าปากค้าง ยิ่งกว่าคลุมถุงชนที่เคยได้ยินมาเสียอีก อะไรกัน จะให้เขามาแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก ดูสิ ตอนนี้ก็ยังกินไม่หยุดเลย มานพพยายามนั่งนิ่ง ฟังพวกคนทั้งสามคุยกัน ซึ่งอ้อยใจก็ได้บอกว่า ฉันคิดว่าถ้าได้แต่งงานกับมานพคงจะมีความสุขมากเลยค่ะ ทางพ่อของฉันก็คงจะชอบมานพมาก ฉันพร้อมแต่งงานแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทางเราจะหาฤกษ์ยามไปสู่ขอเฒ่าแก่ให้เร็วที่สุดเลยนะ ย่าดีใจเหลือเกิน ที่หลานชายจะได้เป็นฝั่งเป็นฝา ได้เจ้าสาวที่เหมาะสมกัน มานพนั่งเหงื่อไหลซึมออกมาเมื่อได้ยินคำพูดพวกนี้ เขาไม่กล้าคิดสภาพที่จะต้องมาร่วมหอลงโรงกับหญิงอ้วนขยันกินคนนี้แน่ๆ ปู่กับย่านะ ทำไมถึงทำกันได้ขนาดนี้ ทำไมไม่ยอมถามกันก่อน ถึงความสมัครใจ ที่ผ่านมาก็ยอมอุตส่าห์ทำงานดูแลกิจการโรงสีมาโดยตลอด แต่เรื่องจะแต่งงานกับหญิงที่เขาไม่ได้รักนั้น เขายอมไม่ได้ จะทำอย่างไรดีล่ะ มานพแอบขบคิดอยู่ตามลำพัง ถ้าหากอยู่ก็ต้องแต่งงาน เป็นเถ้าแก่โรงสี แต่ชีวิตคงไม่มีความสุขแน่ๆ ถ้าอย่างนั้นก็หนีเสียดีกว่า ในค่ำคืนนั้น มานพได้แอบเก็บเสื้อผ้าใส่ย่าม เขาได้เขียนจดหมายไว้บนที่นอน ว่าเรียนคุณปูกับคุณย่าเรไร ขอบคุณมากที่ได้เลี้ยงดูผมอย่างดีมาโดยตลอด แต่การที่ให้ผมแต่งงานกับหญิงสาวที่ไม่ได้รัก และบังคับให้ผมสืบทอดกิจการโรงสีนั้น เป็นสิ่งที่ผมขอปฏิเสธ เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมชอบ และต้องการอย่างแท้จริง จากนี้ไปผมขอเดินตามเส้นทางของผมเอง หากมีโอกาสจะกลับมาเยี่ยมปู่กับย่านะครับ ด้วยความเคารพ มานพ หลังจากนั้นเขาก็ย่องออกประตูหลังบ้าน แล้วตรงไปที่ถนน มานพหันกลับไปมองที่บ้านของตนเอง ซึ่งเคยอาศัยอยู่มาตั้งแต่เด็ก ตอนนี้ปู่กับย่าคงกำลังหลับอยู่ ในรุ่งเช้าเมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมา ก็คงโกลาหลกันยกใหญ่ เพราะว่ามานพได้หนีออกจากบ้านไป ชายหนุ่มได้มุ่งหน้า เดินตรงไปยังป่าอย่างเงียบๆ เขาคิดว่าเส้นทางข้างหน้า คงจะนำพาให้ตนเองได้พบกับเป้าหมายในชีวิต เมื่อรุ่งเช้ามาถึง ทุกอย่างก็เป็นไปตามคาดจริงๆ เพราะว่าปู่ศรีกับย่าเรไรโวยวายยกใหญ่ที่หลานชายแสนรักได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือไว้เพียงจดหมายให้ดูต่างหน้าเท่านั้น มานพ ทำไมถึงได้หนีออกไปแบบนี้นะ ไม่คิดเลยว่าหลานจะกล้าทิ้งกิจการโรงสีไปได้ แล้วแบบนี้พวกเราจะเอาหน้าไปหาเฒ่าแก่ได้อย่างไร อุตส่าห์พาลูกสาวของเขามาดูตัวแล้ว สำหรับมานพนั้น ตัวเขาได้เดินลึกเข้าไปในป่า บุกป่าฝ่าดงไปเรื่อยๆ อย่างไร้จุดหมาย ขอเพียงแต่ว่าหากเดินไปเรื่อยๆ คงจะได้พบเมืองที่อยู่ข้างๆ แล้วค่อยเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ทว่า ยิ่งเขาเดินลึกเข้าไป สภาพของป่านั้นก็ยิ่งรกทึบดูน่ากลัว และเส้นทางก็วกไปเวียนมา เวลาผ่านไปเนิ่นนานเท่าไหร่ไม่รู้ แต่มานพกลับพบว่าตัวเองนั้นได้เดินวนกลับมาที่เดิม ตอนนี้เขารู้แล้วว่าตนเองกำลังหลงทาง ด้วยความเหนื่อยล้า มานพจึงได้เอนกายนอนหลับพักผ่อนลงไป ไม่นานนัก เขาก็ได้ยินเสียงใครบางคนเรียก ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ตื่นเถอะ เจ้ามานอนอะไรที่นี่ มานพตื่นขึ้นมาด้วยความงัวเงีย เขาพบว่าคนที่ปลุกให้ตื่นนั้นเป็นชายชรา สวมชุดขาว มีหนวดเครายาวสีขาวโพลนทั้งหัว มานพจึงได้บอกเขาว่า ช่วยด้วยครับ ผมเดินหลงป่าอยู่ที่นี่มาหลายชั่วโมงแล้ว หาทางออกไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นก็ตามข้ามาเถอะ ข้าจะพาเจ้าไปพักผ่อนที่บ้านของข้าก่อนก็ได้ มานพนั้นได้ออกเดินตามชายชราชุดขาวไป พวกเขาเดินผ่านป่าไม้ไปได้สักครู่ใหญ่ ก็มาพบหมู่บ้านที่อยู่กลางป่า ซึ่งมีบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงาม บ้านของชายชรานั้นเป็นบ้านไม้หลังใหญ่ มานพได้เข้าไปนั่งพักอยู่ที่ชานบ้าน ชายชราจึงได้พูดขึ้นว่า ข้าชื่อว่าพงษ์ เป็นอาจารย์หมอธรรมประจำหมู่บ้านแห่งนี้ ผมชื่อมานพครับ ไม่นึกมาก่อนเลยว่า ในป่าทึบจะมีหมู่บ้านแบบนี้อยู่ด้วย มันช่างเป็นสถานที่ที่วิเศษเหลือเกิน ข้ารู้ว่าเจ้าหนีออกมาจากบ้าน เพราะเรื่องผู้หญิงและกิจการของที่บ้านใช่ไหมล่ะ ไม่ทราบว่าท่านอาจารย์รู้ได้อย่างไร ทั้งๆที่ผมไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลยครับ <laughs> ข้ายังรู้อีกว่า เจ้านั้นชอบนั่งสมาธิ อยากเรียนรู้วิชาแปลกๆ การพบเจอกันของเราคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มานพนั้นรู้สึกทึ่งในความสามารถของอาจารย์พงษ์เป็นอย่างมาก เขาจึงได้ฝากฝังตัวเป็นลูกศิษย์เพื่อจะได้ร่ำเรียนวิชาต่างๆที่อาจารย์พงษ์ได้สอนและถ่ายทอดให้ หลังจากนั้นชีวิตของมานพก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากคนที่ต้องไปดูแลกิจการโรงสี กลับกลายว่า ต้องมาเรียนวิชาคาถาอาคม อีกทั้งยังฝึกสมาธิอย่างเข้มแข็งจริงจัง แต่สำหรับมานพเขากลับรู้สึกชอบในเส้นทางนี้มากกว่าการใช้ชีวิตอยู่ในโรงสี วันเวลาผ่านไป มานพก็สามารถเรียนรู้วิชาต่างๆได้อย่างมากมาย อาจารย์พงษ์ได้สอนวิชาทางการแพทย์แผนโบราณ การปรุงยาสมุนไพร หรือแม้แต่เรียนรู้ในศาสตร์ลึกลับ ซึ่งมานพก็เรียนจนได้วิชาและประสบความสำเร็จ เขาเองก็ไม่คิดมาก่อนเหมือนกันว่าจะมีวิชาลึกลับเหล่านี้อยู่บนโลก มีอยู่วันหนึ่ง ชาวบ้านในหมู่บ้านเกิดการล้มป่วยอย่างแปลกประหลาด โดยเฉพาะคนชราที่ตื่นมาไม่มีเรี่ยวแรง ต้องนอนหลับทั้งวัน อาจารย์พงษ์จึงได้สั่งให้มานพไปจัดการ เมื่อมานพไปถึงก็พบว่าภายในบ้านหลังนี้มีลักษณะอึมครึม บรรยากาศดูผิดปกติ และเมื่อเขาได้ขึ้นไปบนเรือนก็พบว่า มีชายสูงวัยนอนป่วยอยู่ โดยมีหญิงสาวหน้าตาสะสวยคอยดูแลปฐมพยาบาล มานพจึงได้บอกว่า สวัสดีครับ ผมชื่อมานพ อาจารย์พงษ์ได้ส่งให้ผมมาดูแลคนป่วยในบ้านหลังนี้ มิทราบว่าอาการเป็นอย่างไรบ้างครับ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อดอกแก้ว คนที่ป่วยอยู่ก็คือคุณตาของฉันเอง เมื่อเช้าคุณตาตื่นมาก็ลุกไม่ขึ้น ไม่ยอมพูดจาอะไร ไม่ยอมกินน้ำหรืออาหารเลยค่ะ มานพได้จับชีพจร แล้วก็ลูบคลำไปตามเนื้อตัวของคนป่วย เขารู้สึกว่าอาการนี้ไม่น่าจะใช่ธรรมดา ชายหนุ่มจึงขอเวลานั่งสมาธิ ซึ่งก็ปรากฏว่าในนิมิตของสมาธินั้น มานพมองเห็น เงาดำมีรูปร่างเหมือนคนนอนกอดร่างของชายชราเอาไว้อยู่ เขาจึงได้เอามีดหมอออกมา แล้วว่าคาถาอาคมกำกับ จากนั้นก็เอามีดหมอนั้นจี้ไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย ปรากฏว่าไม่นานนัก ชายชราก็เริ่มขยับร่างกายได้ เขาลุกขึ้นมานั่ง แล้วก็บ่นว่าหิวน้ำหิวอาหาร ดอกแก้วเห็นดังนั้นก็ดีใจ คุณตาหายแล้ว ไม่น่าเชื่อเลย ขอบคุณมากค่ะที่ช่วยรักษาคุณตาให้ฉัน ตอนนี้คุณตาอาการปลอดภัยแล้วนะครับ แต่ว่าคงต้องทานยาสมุนไพรเพื่อเสริมร่างกายต่อ ผมจะจัดยาให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นคงต้องรบกวนต่อด้วยนะคะ มานพได้กลับไปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับอาจารย์พงษ์ได้ฟัง เมื่ออาจารย์ได้ฟังก็ยิ้มกริ่ม ข้าภูมิใจในตัวเจ้ามากมานพ ถือว่าเป็นศิษย์ที่สามารถสืบทอดวิชาของข้าได้ ผมอยากใช้ความรู้ที่อาจารย์มอบให้ เพื่อเป็นประโยชน์ในการช่วยเหลือคนต่อไปครับ หลังจากนั้นมานพก็ได้กลับไปที่บ้านของดอกแก้ว เขาได้ช่วยจัดการเรื่องยาสมุนไพรและคอยติดตามดูอาการของคุณตาของเธอ จนในที่สุดคุณตาก็กลับมาแข็งแรงเป็นปกติ แต่ในขณะเดียวกัน มานพและดอกแก้วก็เริ่มตกหลุมรักกัน พวกเขาได้สานสัมพันธ์จนก่อเกิดเป็นความรัก มานพจึงได้ตกลงปลงใจคบหาดูใจกับดอกแก้ว ทั้งสองคนได้อาศัยร่วมกันอย่างมีความสุข มานพนั้นได้ฝึกวิชาและใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ในการดูแลช่วยเหลือชาวบ้านมากมาย จนในที่สุดวันเวลาผ่านไปสามปี เขาก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องกลับไปหาปู่ศรีและย่าเรไร เขาจึงได้บอกเรื่องนี้ให้อาจารย์พงษ์ได้ทราบ มานพ หากเจ้าต้องการจะกลับบ้านในครั้งนี้ ข้าขอให้เจ้าจงนำวิชาที่ได้เรียนรู้ไปช่วยเหลือผู้คนนะ แล้วชีวิตของเจ้าจะมีความสุข ได้ครับอาจารย์ ผมจะทำตามที่อาจารย์บอกครับ ในวันถัดมา มานพและดอกแก้วก็ออกเดินทางจากหมู่บ้านแห่งนั้น พวกเขาได้เดินผ่านป่าเขาลำเนาไพร จนในที่สุดมานพก็ได้กลับมาที่หมู่บ้านของตัวเอง วันเวลาผ่านไปแล้วสามปี อะไรๆก็เปลี่ยนแปลงไป แต่มานพยังจำทางกลับบ้านของเขาได้แม่นยำ เมื่อมาถึงบ้านก็พบว่าปู่ศรีกับย่าเรไรกำลังนั่งอยู่ที่หน้าชาน เมื่อปู่กับย่าเห็นหลานชายที่จากไปนานก็วิ่งเข้ามากอดด้วยความดีใจและคิดถึง มานพและดอกแก้วจึงได้นั่งลงและกราบปู่ย่า จากนั้นก็พูดคุยกัน คุณปู่คุณย่าครับ นี่คือดอกแก้ว ภรรยาของผมเอง ครั้งนี้ผมได้พาเธอกลับมาที่บ้านด้วย เพื่อจะได้ทำความรู้จักกับคุณปู่คุณย่าครับ สวัสดีค่ะคุณปู่คุณย่า ดิฉันชื่อดอกแก้ว เป็นภรรยาของมานพได้สามปีแล้วจ้า อืม ดอกแก้วก็หน้าตาสะสวยดีอยู่หรอก ถ้าเทียบกันแล้วก็ดูดีกว่าลูกสาวเฒ่าแก่คนนั้น แหม ปู่ อย่าไปพูดถึงความหลังเลย ถ้าดอกแก้วจะมาอยู่ที่นี่ด้วยก็ไม่เป็นไรหรอก ว่าแต่หลานหายไปไหนตั้งสามปี ไปทำมาหากินอะไรมาบ้างจ๊ะ ตอนนี้ผมมีอาชีพเป็นหมอแผนโบราณรักษาคนป่วยครับ ผมได้เรียนวิชามาเยอะ และช่วยเหลือคนมากมายครับ เมื่อปู่ศรีได้ยินดังนั้นก็รู้สึกขัดใจ นึกว่าหลานจะกลับมาสืบทอดกิจการโรงสีต่อ แต่ที่ไหนได้ ยังมาทำอาชีพเป็นหมอโบราณรักษาคนอีก แบบนี้มันจะไปร่ำรวยได้อย่างไร ปู่อยากให้หลานมาสืบทอดกิจการโรงสีดีกว่า อย่าไปเป็นหมอเลย พวกนั้นน่ะมันไม่พอหาเงินหาทองได้หรอก แต่ผมมีความตั้งใจจริงที่จะทำอาชีพนี้ครับคุณปู่ ผมต้องทำให้ได้ครับ เมื่อเป็นเช่นนั้น ปู่ศรีกับย่าเรไรก็ไม่อยากขัดใจหลานชาย กลัวว่าหากบีบบังคับไป ก็จะหนีออกจากบ้านไปอีก พวกเขาจึงเลี่ยงที่จะพูดถึงเรื่องนี้ หลังจากที่มานพกับดอกแก้วได้เข้ามาอยู่ในบ้านได้ไม่นาน ในเช้าวันหนึ่งปู่ศรีก็เกิดอาการล้มป่วย ตื่นเช้ามาก็หมดเรี่ยวแรง ลุกไม่ขึ้น ไม่ยอมพูดจา ไม่กินไม่ดื่มอาหาร ดอกแก้วเห็นดังนั้น ก็บอกกับมานพว่ามีอาการเดียวกัน กับที่คุณตาของเธอเคยเป็น ย่าเรไรนั้นนั่งเฝ้าพยาบาลดูแลปู่ศรีด้วยความห่วงใย มานพ หลานพอจะช่วยปู่ได้ไหม ดูสิ ร่างกายปู่เริ่มอ่อนแรงลงมากแล้ว คืนปล่อยไว้คงแย่แน่ๆเลย ไม่ต้องห่วงครับคุณย่า ผมจะช่วยรักษาคุณปู่ตอนนี้เลยครับ มานพนั่งสมาธิก็พบว่ามีเงาดำของวิญญาณแฝงอยู่จริงๆ เขาจึงได้ใช้มีดหมอจี้ไปตามตัวและส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งหลังจากที่ทำไม่นาน ปู่ศรีก็เริ่มกลับมามีเรี่ยวแรง พูดจาได้เป็นปกติดังเดิม มานพได้จัดยาสมุนไพรเพื่อบำรุงร่างกายให้ปู่ศรีได้กิน ซึ่งทำให้ปู่ศรีมีสุขภาพที่ดีขึ้นมาก หลังจากเหตุการณ์นั้นทั้งปู่ศรีและย่าเรไรก็มีมุมมองที่เปลี่ยนไป พวกเขาพบว่ามานพมีความสามารถพิเศษเหมาะกับการเป็นหมอมากกว่าที่จะมาบริหารกิจการโรงสี นับตั้งแต่นั้น เขาก็ยอมรับอาชีพที่มานพทำและไม่บังคับหลานชายคนแรกที่ต้องมาสืบทอดกิจการอีก ทุกชีวิตในครอบครัวนี้จึงได้อยู่ร่วมกันอย่างผาสุกตั้งแต่นั้น จบบริบูรณ์